สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม
อดเปรี้ยวไว้กินหวาน พลังของ Delayed Gratification และวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงทักษะสำคัญอย่างหนึ่ง ที่คนประสบความสำเร็จส่วนใหญ่มีครับ นั่นก็คือการอดเปรี้ยวไว้กินหวาน หรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า Delayed Gratification ครับ ในยุคที่ทุกอย่างรวดเร็วทันใจ เราถูกกระตุ้นให้ซื้อของทันที กินอาหารที่อยากกินทันที หรือดูซีรีส์ที่ชอบทันที ซึ่งความสุขที่ได้นั้นอยู่แค่ชั่วคราวครับ แต่ความสำเร็จและความสุขที่แท้จริงในระยะยาว มักจะมาจากการที่เราเลือกที่จะรอครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมการอดเปรี้ยวไว้กินหวานถึงทรงพลัง และเราจะฝึกฝนมันได้อย่างไรครับ Delayed gratification คืออะไร Delayed gratification คือความสามารถในการชะลอความพึงพอใจในปัจจุบัน เพื่อให้ได้รางวัลที่ใหญ่กว่าในอนาคตครับ ลองนึกถึงการทดลองสุดคลาสสิกที่เรียกว่า Marshmallow Test ครับ นักวิจัยนำเด็กๆมาอยู่ในห้อง และวาง Marshmallow ไว้ตรงหน้า และบอกเด็กๆว่า ถ้าเธอรอ สิบห้า นาทีโดยไม่กิน Marshmallow ชิ้นนี้ เธอจะได้เพิ่มอีกชิ้นหนึ่ง ผลการศึกษาในระยะยาวพบว่า เด็กที่สามารถอดทนรอได้ มักจะประสบความสำเร็จในชีวิตมากกว่าในหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การงาน หรือความสัมพันธ์ครับ นั่นแสดงให้เห็นว่า ความสามารถในการควบคุมตัวเองและชะลอความอยากได้ เป็นทักษะที่สามารถนำพาเราไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนได้ครับทำไม Delayed gratification ถึงสำคัญ การเลือกที่จะอดทนรอไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของความอดทนครับ แต่มันมีประโยชน์มหาศาลต่อชีวิตของเรา ข้อดีต่อสุขภาพ แทนที่จะกินอาหารตามใจปากและทำลายสุขภาพ การอดทนต่ออาหารที่ไม่มีประโยชน์ จะช่วยให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรงในระยะยาว ข้อดีต่อการเงิน แทนที่จะใช้เงินไปกับสิ่งของที่ไม่จำเป็น การอดทนรอและออมเงินจะช่วยให้คุณสามารถสร้างฐานะทางการเงินที่มั่นคงได้ ข้อดีต่อการงาน แทนที่จะเลิกทำในสิ่งที่ยาก การอดทนและมุ่งมั่นฝึกฝนทักษะ จะช่วยให้คุณเชี่ยวชาญในงานที่ทำและเติบโตในสายอาชีพได้ ข้อดีต่อความสัมพันธ์ แทนที่จะใช้อารมณ์ทันทีที่ทะเลาะกัน การอดทนและเลือกที่จะสื่อสารด้วยเหตุผล จะช่วยให้ความสัมพันธ์แข็งแรงและยืนยาวขึ้น สาม. เทคนิคฝึกฝนการอดเปรี้ยวไว้กินหวาน การอดเปรี้ยวไว้กินหวานคือทักษะที่สามารถฝึกฝนได้ครับ ลองเริ่มต้นจากเทคนิคง่ายๆ เหล่านี้ดูครับ หนึ่ง. ทำให้ตัวเองในอนาคตเป็นเรื่องจริง ลองวาดภาพดูว่า ถ้าคุณอดทนได้ในวันนี้ ตัวคุณในอีก ห้า ปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ลองเขียนเป้าหมายนั้นลงบนกระดาษ และติดไว้ในที่ที่คุณมองเห็นได้บ่อยๆ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจครับ ข้อ สอง ใช้กฎ สิบ นาที เมื่อคุณมีความรู้สึกอยากได้หรืออยากทำอะไรบางอย่างทันที ลองบอกตัวเองว่า ฉันจะรอ สิบ นาทีก่อน บ่อยครั้งที่ความอยากนั้นจะหายไปเองครับ และข้อ สาม เปลี่ยนเป้าหมายใหญ่ ๆ ให้เป็นเป้าหมายย่อยๆ ที่ทำได้ง่าย ๆ ในแต่ละวันดูครับ เช่น ถ้าคุณอยากจะมีสุขภาพดี ก็แค่เริ่มต้นด้วยการเดิน สิบห้า นาทีในทุกๆวัน บทสรุป ความสุขที่แท้จริงคือความสุขที่ต้องใช้เวลาครับ การอดเปรี้ยวไว้กินหวานไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณลำบากขึ้นครับ แต่มันทำให้ชีวิตคุณมีคุณค่าและมีความหมายมากขึ้น ผมอยากให้คุณจำไว้ว่า รางวัลที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตมักจะไม่ใช่สิ่งที่มาง่ายและทันทีครับ แต่เป็นสิ่งที่มาจากการอดทนและมุ่งมั่นอย่างสม่ำเสมอ จงเลือกที่จะอดเปรี้ยวในวันนี้ เพื่อที่คุณจะได้กินความหวานในวันหน้าอย่างเต็มที่ครับ สำหรับวันนี้ผมบีสจากช่อง Whispers Podcast by Breeze ต้องขอลาไปก่อน หวังว่าพอดแคสต์ตอนนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นแรงบันดาลใจ ให้คุณผู้ฟังได้ลองฝึกฝนการอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะครับ อะไรคือความเปรี้ยวที่คุณจะเลือกอดทนในวันนี้ครับ มาร่วมพูดคุยกันได้นะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
หากชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ติดตามพอดแคสต์ของเราในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ